ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา
พี่น้อง
ประจำงวดที่ 117 ออกครั้งวันที่ 8 เดือนตุลาปี 2025 รางวัลเลข 6 โตเลขที่ออกได้แก่ หมายเลข
บ่ได้ซื้อได้แต่ว่าลุ้น
443 946
3946
3946
ปาดเลข
946 เลข 5ตัวได้แก่หมายเลข 43946
39ออกเลขกุญแจอีกพี่น้อง
ครับ
43946 เลข 4ตัว
46
946
ได้แก่หมายเลข
38 บ่ออก 39
946
3946
เออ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 
เย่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 
เลข3 ตัวได้แก่หมายเลข
เออ
เจ้าซื้อติ
บ่
บ่ได้ซื้อ
946
ดีใจนะผู้เพิ่นถือ
ออกตัวเดิม
946 เลข2ตัวได้แก่หมายเลข
มีคนเม่นวะ
บ่
6446
46 46 และเลข1ตัวท้ายได้แก่หมายเลข6หมายเลข6
3946ออกตัวเดิมจ้า
บ่บ่หิวเลยเฮา
จบเกม
ผู้ใดมาแน่พี่น้องเฮา
โอมี่
จบเกมกันไปเลย
จบเกมกันไปเลยครับ
จบเกมกันไปนิดสี่เลยทีเดียว
เอ อคันมันออกไปแล้วก็ยามหัวมันดอกพี่น้องเอ้ย
เออ
ก็ทำงานทำการใส่นี่คือเก่านั่นละอย่าให้อย่าให้อย่าให้งวดหน้ายังมีอีก
มันซื้อ 38 มันออก 39
ตอกไม่
โอ้ย
439
โอ้ย
เป็นหยัง
394มันออกเลขอหย่าง438ออก 39
พี่น้องอย่าไปพี่น้องอย่าไปเสียอกเสียใจอันนี้พอดีที่พี่ศักดิ์บอกจากประสบการณ์จริงได้ตกผลึกมาแล้วว่า งวดนี้เขาพลาดงวดหน้าเขายังมีอีก สู้ต่อไปเขา เนาะถือว่า สู้ไปด้วยกัน
ผู้ใดถือผู้นั้นดวงดีเติบ
อันใดที่มัน
ออกเลขเก่า
มีคนถือวะ
มิดซีดี
เม็ดจีรีจ้า
บ่เป็นหยังพี่น้องบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง งวดนี้ มันผ่านไปแล้วเขาก็อย่าไปคิดถึงความเก่าเข้มหลังเขาต้องคิดถึงอนาคต อีหลีอนาคตมันต้องออก
นี่ มีอนาคตอยู่ติ
มีแล้วเนาะอนาคตเนาะ พี่น้องครับให้เฮาทำใจดีใจไว้คืออย่างตอนเรียกพระท่านออกมาหันนี่ความรู้สึกเฮามันต้องฮึบฮึบมันต้องฮึดสู้ งวดหน้ายังมี
หยอดก็บ่มีเลยพี่น้องมื้อนี้
ขอบคุณข้าวอันรุ่นอยู่นั่นดีนั่นดีมาอีกแล้วนะโอ้ขอบคุณครับมาอีกแล้ว
ช็อกบ่ โอ้ย
ขอบคุณครับ
ครับ ของอีหล่า
200คะแนน
เอา
ซุมื้อนี้จอบมีแต่100 200คะแนน
มาแล้ว เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาเอา
ยายไลข่อยเห็นเจ้าอยู่นครพนม
ไป
เจ้าคือบ่อั่น เอิ้นใส่ข่อยแหน่ เอาแต่38เออมันออก 39
โอ้ย
38เออ
พี่บอก
3993 ได้กุญแจอีกแล้ว
คน พี่บอกคนคนบอกคืนเขาจะว่า ไม่คันแม่นผมซื้อผมสิซื้อตัวมันออกแล้วผม
แม่
บ่ซื้อได้ตัวมันบ่ออก ซื้อให้มันเสียดายเงินเจ้าของเฮ็ดหยังเนาะ ถ้าฮอดดี้ทวีศักดิ์จะซื้อก็ต้องซื้อตัวมันจะออก ตกผลึกมาแล้วดิเคยซื้อแล้วมันบ่ออกผมก็เลยโอ้ยตกผลึกต่อไปนี้จะไม่ซื้อแล้วตัวที่มันไม่ออกจะซื้อตัวมันออกอย่างเดียว
อืม
กำลังใจให้เด้อพี่น้องครับผู้ใดบ่หมันก็ได้งวดนี้ก็ถือว่า เฮ็ดจั่งใดล่ะวาสนาเนาะมันอาจจะงวดนี้วาสนาเราบ่ทันฮอดงวดหน้าอาจสิวาสนาเราอาจจะมาฮอดก็ได้เนาะ
วาสนา เขา
มื้อมันอาจจะเป็นมื้อของเรามื้อนี้ งวดหน้าอาจจะเป็นมื้อของเราคันงวดหน้ายังบ่แม่นอยู่ก็ต้องเป็นงวดฮื้อ คันงวดฮื้อยังบ่แม่นก็ต้องเป็นงวดต่อๆไป
เป็นฮือ แล้วหนวดต่อไปแม่นเนี่ย
นั่นล่ะพี่น้อง ก็สู้ต่อไปอีกเรื่อยๆเราจนกว่ามันสิถูกแม่นครับ
สิฮอด
แม่น
อืม
แม่นคือดำปื้อๆโอ้ย
อีอุ้ย
เอาให้พี่น้องเบิ่งกันนะ ได้อยู่ติ
บ่ได้แล้วเนาะ
ป๋อมแป๋มเอาพี่ชาย
มันสิแปลนบ่
อิหยังบัก
คุณไปเก็บที่
หมากหยังนี่เฮ้ยบักม่วงบักสุกสุกบ่
พี่น้องเอ้ยคันเจ้าท่านไปแล้วให้อยู่ดีมีแฮงความเก็บยาสุได้ความไข้ยาสุมี
อี
โอ้ยใส่เสื้อขาวเข้าไปแล้วเป็นอยากเทศแหล่จังเลยเนาะ
เอา บ่เป็นสิขึ้นหรอบ่ไอ้
โอ้ย โอ้ย อย่าลืมนะพี่น้องครับวันที่11ที่สิฮอดนี้เปิดวงสาวหน่อยลำเพลินโชว์มาให้กำลังใจทีมงานทุกๆคนว่าจะเป็นน้องมานะเพชรบ้านแพงน้องนัทสุรศักดิ์วิวัฒน์
ใช่ค่ะ
ซื้อโดนไผอีกหลายๆคนน้องป๋อมแป๋มพี่ฮอดดี้ยายไล่บ่ได้มีประโยชน์หยังขึ้นไปร้องเพลงเพียงเดียวแล้วก็ลง
เป็นลำอยู่
เป็นลำพ่อ
20,000
บ่สองมือสอง
ตัดสุดมา60,000
ซุ่มหอยสาบลาบอยู่ทั้งรถน่ะ
ตัดมา อืม
หยาบๆคักก็พระเอกจักสิตัดมาหยังพี่น้องเอ้ยคักแน่เพชรก็ใส่ชวาลอบกี่พุ่นนี่
เนี่ย อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับมื้อนี้ผมมียอดเลย
อันเด้อันเด้
มิดมีสีซ้อมแหง
เม็ดมีปาน
ไปน้ำโขงหมดแล้ว ไหลลงไปน้ำโขงหมดแล้ว
ว่าละตัว
สิพากันไปไสบัดนี้
ก็สิออก
แยกย้ายทนแล้ว
ไปหน้างาน
โอ้
เพราะว่าเมื่อคืนเขาจะสอบไง
เอา
ซ่อมใหญ่
นี่ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้อง
วันนี้เวทีตั้งนะคะพรุ่งนี้ซ้อมใหญ่
เวทีก็จะตั้งขึ้นมา
ยอดวันนี้ 21665ครับ
ครับผม
โอ้21652
น่ะ
21652นะครับ
21652
ยอดวันนี้แบบชิลๆมากเลย
1652 เพิ่มขึ้นมาหนึ่ง
21652
เธอกับฉัน เคยชิดเคยเคียงไกล บอกฉัน เฮ้ยดัง ขั้นหัวบ่เฮาบ่
โอ้ก็สิมักเห็บตัวนั้นคันหัวเด้อหั่น
รูปหัวใจ โอ้ยจะไม่พากันปัดนอกเนาะ
โอ้รูปหัวใจเขาให้เฮ็ดจังซี่
เออ
จังซี่ซั่นบ่
เขาเกาหัวนั่นเกาคันเจ้าบ่ท่วงน่ะเกาขนาดได้หนึ่ง
มันคันหัวซั่นดอก
มั
รูปหัวใจ
เอา
กเห็บลุบออกว่าซั่น
ก็สิบ่สระผมซั่นบ่ซั่นดอกก็เลยเห็นเกาหัว
รูปหัวใจดี
แม่น โอ้รูปหัวใจเขาเฮ็ดจังซี่ เขาเฮ็ดจังซี่บ่แม่นติ
หัวใจล่ะมันโอ้ยหัวใจกับหัวใจรถเปียงเรื่องนี้
บ่
รูปหัวใจนะ
เฮ็ดมือนี่เขาให้เฮ็ดจังซี่นี่เฮ็ดมือนี่
ร้องเพลงร้องเพลงลูก
โอ้ยยังให้ร้อง
โอ้อาจารย์บาเราพักแรมอยู่พุ่นแม่นบ่เนี่ย มีฮอดรำวง เนาะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยน่าสิบ่ได้ฟ้อน
เอาขอลาพาจากพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม
เอาครับ อันนี้ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องคือกันล่ะโอ้ย
ครับ ผ่านไปแล้วบ่หมานครับมื้อนี้บ่หมาน
เลขก็บ่ถูก
ทุบเสมอมันเสมอมันเคี้ยเกา
ครับผม ครับ
ย่ำมือเส
เดี๋ยวข้อยสิไล่ต่ออีกจัก 10นาที
ยังบ่ได้ ยังบ่ซอยมันคม
เออ
ย่ำมือแรกให้มันเดาย่ำมือจะออกมันโคมได้ค่ะพี่น้องค่ะ
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึมตึม
พวกหนูก็สิเป็น ไปอัน
นี่ก็สิมาอาบน้ำคือกันล่ะพี่น้อง
ผมไปใช้สิบ่ได้
แมนค่ะ ไปทำทะลุเกินไปเบิ้งเวทีเกิน
เอาไป
เลิฟยูนะ
อีกสัก10นาทีก็จะลงรับอยู่คนเดียวจาน
ก็ยีหยันเนี่ยมันยังเป็นแต่หยัน
อย่างนี้ยัง คนหลายกระโดด
YouTube กะกำลัง
เอา
นอนเดี๋ยวไป
ป๋อมแป๋ม ขายบัตรนะ
สนาม ขายบัตรนะคะกลุ่มปิด129บาทนะคะ11 ตุลาคมนะคะตอนนี้อยากพี่น้องเขาไปเบิ้งนะคะไปกำลังใจบ่ว่าสิเบิ้งผู้ใดบ่ฮู้บ่อยากจักสิเบิ้งผู้ใดดอกเบิ้งป๋อมแปมกับพี่ฮอดดีนะคะหอมแดงกระเทียมตัวแทนคณะหมุนอุ้ยปุ้ยนะคะฝากพี่น้องเบิ่งแยงนำนะคะมื้อนี้
ตัวเก่า เอาอีก10 นาทีนะครับผม ดันยอดแน่นอนยอดได้1,000กว่าคะแนนครับวันนี้
โซ่นะคะหมอลำสิ่งสุดใหญ่ค่ะพี่น้องคะจังใดก็อยากให้ไปเบิ้งนะคะอาจจะเกินคาดมีอะไรเซอร์ไพรส์สำหรับโชว์พวกเรานะคะเต็มที่มากๆนะคะสุด2คนร่วมกันกับแปะ40,000พุ่นล่ะค่ะพี่น้องแล้วเจอกันใหม่นะคะ